มาที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดปุ่มบวกนะคะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพนะคะ เลื่อนเวลาก่อนนะคะกำหนดมันมี สิบห้า หกสิบ แล้วก็ สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราอยากจะเอาไปตัดต่อนะคะ เพื่อนจะเลือกรูปนี้แล้วก็กดคำสั่งว่าถัดไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็มากดปุ่มที่มันเป็นรูปรูปนี้นะคะ รูปเอ่อรูปเหมือนวิดีโอนะคะ กดไปมันก็จะมีปุ่มให้เลือกเห็นไหมคะ เพื่อนก็สามารถเลือกเลือกตามนี้ เลื่อน เลื่อนเลื่อนในตรงด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมี หลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวจะกดเลื่อนให้ดูทีละอันนะคะ เหมือนแบบนี้ เอ่อมันจะมีเสียงประกอบเพลงประกอบด้วยนะคะ แต่เพื่อนทำ YouTube จะลง YouTube มันเพื่อนก็จะต้องปิดเสียงประกอบให้มันเหลือแต่เสียงของเพื่อนอย่างเดียวนะคะ มันมี เอฟเฟกต์เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนเนี่ย เพื่อนเพื่อนก็กดตามรูปแบบนี้ไปเลยเลือกเลือกไปเอาที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะกดให้ดูทีละอันทีละอันนะคะ ไม่เอ่อแบบวิธีแบบว่า TikTok เขาตัดต่อมาให้เรียบร้อยเราก็แค่เข้าไปเล่นนะคะ นี่ค่ะ กดคลิกตามรูปภาพ แล้วก็เพื่อนก็เปลี่ยนเมนูด้านบนนี้นะคะ มันจะมีการท่องเที่ยวรายการบันทึกจังหวะอะไร ลองเข้าไปกดลองค้นดูนะคะ แล้วเพื่อนเราก็ลองคลิกคลิกคลิกดูทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะคะ ดูว่าชอบอันไหนเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเพลงได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเสียงเพลงที่มันมาในเครื่องเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่เขาเอาไปเล่นกันเยอะๆที่ใน TikTok ว่าเขาวิธีการเขาทำยังไงนะคะ คือเพื่อนๆก็เข้าไปตรงหน้าโปรไฟล์แล้วก็กดคำว่าบวกแล้วก็เลือกเวลานะคะ เลือกเวลาจากนั้นก็เข้าไปตรงปุ่มที่มันเป็น รูปวิดีโอนะคะ กดเข้าไปรูปวิดีโอปุ๊บแล้วเพื่อนก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนก็เลือกแถบด้านบนนะคะ แล้วแต่จะชอบแบบไหนการท่องเที่ยวรายการบันทึกจังหวะทิวทัศน์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็คลิกเลือกตามรูปมันก็จะรันของมันเองตามอัตโนมัตินะคะ ชอบแบบข้อความก็มีนะคะ แล้วจะเอาเพลงที่มันมาในเครื่องเลยก็ได้นะคะ ที่เขาตัดต่อคลิปมาให้แล้ว หรือไม่ก็อยากจะเปลี่ยนเสียงเพลงก็สามารถกดคำว่าเพิ่มเสียงเพลงก็ได้เลยค่ะ มันก็จะสามทำให้ดูคลิปของเราดูมีมิติและดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ เพื่อนเขาก็จะสนใจเพื่อนเขาจะเอ๊ะเขาทำยังไงเขาก็จะจอดดู มันก็สามารถเปิดค่ามองเห็นทำให้วิวเราเยอะวิวเราเพิ่มขึ้นนะคะ การที่จะมีวิววิว เยอะๆก็หมายถึงว่าเราจะต้องทำให้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย ยังไง ทำยังไง อะไรแบบเนี้ย เอ๊ะ แบบเนี้ย เขาอยากจอดดู ทำให้คลิปให้มันน่าสนใจแล้วเพื่อนเขาจอดดูว่า เฮ้ย อะไร แบบเนี้ย มันก็จะจะทำให้ที่เขาบอกว่า มาเล่นเอฟเฟกต์นี้ก็จะสามารถดันยอดวิวของเพื่อนได้นะคะ ออกมาแนวนี้นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เหมือนทิวทัศน์วันนี้ก็คลิกเข้าไปตามกรอบรูปภาพมันก็รอให้มันรันจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะมีให้เราเลือก ถ้าชอบก็ กดส่งได้เลยนะคะ เหมือน หรือไม่ก็กดถัดไป หรือไม่ก็กดบันทึกเซฟเข้าไว้ในเครื่องก็ได้นะคะ เพื่อจะเอาไป เพื่อจะเอาไปแบบว่า ไปลงที่แพลตฟอร์มอื่นนะคะ เหมือน Facebook เหมือน ไลน์ เหมือนอะไร YouTube อะไรอย่างที่เราอยากจะเอาไปลงนะคะ เราทำเข้ามาตัดต่อใน TikTok แล้วเราก็เซฟลงเครื่องได้นะคะ ถ้าเราอยากเอาเล่นในเฟซ TikTok เลย แล้วก็กดถัดไปส่ง ประมวลผลออกไปได้เลยค่ะ มันง่าย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาแนะนำ แนะนำเพื่อนๆเล่น สำหรับเพื่อนๆที่ทราบแล้วก็ เลยผ่านได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เพื่อนคนไหนที่แบบว่า ยังงงอยู่ เอ๊ะ เขาทำยังไงนะ เขาเอามาจากตรงไหน ฉันทำไม่เป็นอะไรแบบเนี้ย เออ ก็แนะนำนี่นะคะ ตรงนี้นี่ราคาที่เขา เขาทำ วิธีเขาทำ แล้วเขาเอาไปเล่น แล้วก็เราก็จะได้ไม่งงนะคะว่า เอ๊ะ เขาทำยังไงนะ เข้าโปรแกรมไหนนะ เขาทำยังไง อะไรแบบเนี้ย เออ นี่แหละค่ะ เข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ มี แล้วแต่เราชอบนะคะ เราก็กดเลือกไปเลย กดทีละรูปก็ได้ค่ะ ใครว่างๆ มันจะทำเป็นรูปเราดู ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ดูมิติ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รูปสวยๆแบบนี้ก็เพื่อนๆก็เข้าไปเล่นในโปรแกรม Facebook ก็ได้นะคะ มันจะมีแอปของแต่งรูปของ Facebook แล้วก็ค่อยตัดรูปออกมาแล้วก็ค่อยมา ค่อยมาตัดต่ออยู่ใน TikTok อีกที มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีรูปสวยๆอยู่แล้วแบบไม่ต้องใช้แอป ไม่ต้องใช้แอปแต่งตัวก็เพื่อนๆก็ลงได้เลย แล้วก็มาใช้ที่มาตัดต่ออีกทีแต่งเติมใส่ตัวหนังสือใส่เสียงเพลงแบบนี้ให้มันดูน่าสนใจอันนี้ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคะ แนะนำนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ไปแล้ว